ทุกคนวันนี้พี่ม้าเลี้ยงน้องนะครับ พี่ม้ากับซานต้าพากันเลี้ยงน้องทุกคนเอ้ย เป็นไงทุกคน เด็กชายกะเพรา เขาได้ใจพี่ๆเขาหมดเลยค่ะทุกคนแม้กระทั่งซานต้านะคะบางทีอยากจะตีน้องทุบน้องนะคะทุกคนน้องเข้าไปอ้อน ลงไม่ไหวแล้ว ซานต้าเอ้ย เครียดก็เครียดกะเพรามีแต่คนเอ็นดู นู่นทุกคนดูขาก่าย นี่ แฟนลูก แฟนลูกเอ้ย ทุกคนดูเด็กชายกะเพรา พี่ม้ากับซานต้า เนยพี่ด้าเขานอนคนเดียวนะคะทุกคน รักน้องพี่ม้ารักน้อง นี่ปากแหลม